เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครวายร้ายนะครับ ก็คือดาบินั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวละครสุดหล่อสุดเท่สุดตึงนะครับ เห็นป่ะโคตรเท่นะ ก็มาดูซิว่ามันจะได้อันดับหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็ เคก็ไปรับชมกันดีกว่า let's go โอเคมา ผมจะลงตามเพื่อนเลยนะ เพื่อนเขาลงไหนก็ลงแม่งเลยนะ
ここで暴れよう。
ดาบิเป็นตัวค่อนข้างที่จะ อันนี้สำหรับผมนะก็คือมันเป็นตัวที่แบบเบาอ่ะ นะ มันไม่ใช่ตัวแบบสายบุกสายโจมตีอะไรแบบเนี้ย มันเหมาะแบบตัวระยะแบบวงแคบๆวงท้ายๆเนี่ยแบบโคตรโหดเลยนะจากที่ผมเล่นมานะดาบิเนี่ย คือถ้าแบบซอกหลืบแบบใกล้ๆเนี่ยบอกเลยเตรียมตัวตายได้เลยเวลาเจอดาบิเนี่ย
まだまだ。
โหดิ
特別だぜ。
โอเคเพื่อน
焦がす。頑張れ。
กูช่วยโจมตีอยู่
炎が
กูช่วยอยู่เพื่อน
気を
ไปกูช่วยอยู่เพื่อน ไปไหนหมดแล้ววะ กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ กูช่วยอยู่ อย่า ตาย ดาว
どんどん。危ねえ。
มาโอเค ตายหนึ่งตัวสวยงามเพื่อน
準備完了だ。
We are teamwork หมูหยองตายแล้วเหรอเพื่อน
僕はこっちに向かいます。やられた。あとは頼んだ。
เพื่อนบวกกูบวกวะมา
燃えろ。
มา ได้เปล่าได้เปล่า ไม่ได้ได้แล้วอ่ะ โหได้ไหมเนี่ย แตกคอแตก ไปไหนวะไอ้เหี้ยปูนซีเมนต์อยู่ไหนไปไหน ไปไหนปูนซีเมนต์ อุ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง จบ เฮ้ยยังไม่จบว่ะ ผมยังไม่โดนซ้ำนะ มา โอ้
まだいける。
ดาวแล้วดาวหนึ่ง มาดิ
俺に任せろ。手が邪魔すんな。
ไหนวะ โอ
力がつくな。
้ ผมต้องทิ้งเพื่อนแล้วอ่ะไม่งั้น ตายหมดอ่ะเออง่ายๆ ตอนนี้ห้ามบวกใครเลยเพราะว่า มันสู้ไม่ได้ ตัวแม่งระยะมันไม่ไหวอ่ะเออมันไม่ใช่แบบบาคุโกเดกุโชโตะอะไรพวกเนี้ย บวกแบบนี้บวกไปเลยตายห้าก่อนแค่นั้นแหละ เฮ้ย โห หายเอ้ยมาเจอตีนอีก เอ้ย
ほう。
หนีหนี
力がつくな。
หนีได้คือหนีกูหนีแล้วแค่นั้นแหละ เหลือให้6ตีนะ สมองตันด้วยสิไม่รู้จะทำไงดี
この辺か。
เฮ้ยกบแม่งก็ผิวใช่ไหมโหแล้วแม่งสาวตัวแม่งผิวหมดเลย
気をつけろ。
จะอะไรไปสู้วะ โหต้อง ไม่ช่วยวะ
まだまだ。薪となれ。飛べ。
ต้องตัดกำลัง ไอ้สามตีก่อน
まだまだ。力がつくな。炎が。フルスケイオ。
หมา ไปไหนจ๊ะ โอ้ โห โอ้โหโอ้โห แม่งไม่ไหวอ่ะ สามตัวแม่งแรงเกิน โอเคครับก็เกมต่อมานะ ดูดิว่าเพื่อนจะลงตรงไหนวะเพื่อนมีออไม้ด้วยนะเล่นออไม้ด้วย เอาลงตรงนี้
ここで暴れよう。
มาลงตรงลงข้างบนดีกว่า เดี๋ยวแม่งตัวไกลๆแม่งซุ่มสไนได้ เออปลอดภัยว่ะ เอาว่ะ โห airdrop ไม่มีใครลงสักคน ตอนนี้ไม่สนลูกใครละ
アイテムボックスの方に行ってみるかい？
มาดิ มาดิ เอาดาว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  กูไม่น่ามาเลย
力がつくな。
กูดีดีครับรออะไรล่ะ โอ้โหเอาไม้มึงคิดไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอวะเพื่อน ไอ้ห่า ดาวหนึ่งดาวหนึ่งอ่ะแต่ฆ่าไม่ได้แม่งเอ้ย
準備完了だ。
โอ้แต่แม่งเป็นตัวอื่นแม่งตายแล้วน่ะใครวะดาวอ่ะไม่ได้ดู มาดิ มาดิกูไก่กว่ามึงอะ
俺に任せろ。手が邪魔すんな。飛べ。死ぬか。こっちだ。
ตอนนี้โอ้โหไม่
全員セーフエリアの
โหเอาไม้ โหตอนนี้ไม่ใครเป็นใครวะเนี่ย
力がつくな。
โอ้ตอนนี้ใครเป็นใครวะเนี่ย โอ้เยอะเกินเยอะเกิน
力がつくな。
โอ้เยอะชิบหาย โอ้ ชิบหายแล้วเพื่อนตาย โอ้โห มึงคิดว่าสู้คนเดียวได้เหรอวะ
まだいけるな。飛べ。
อืม
頑張れよ。
โอ้โห เดา
まだまだ。不便楽しみだな。温存。
มึงชุบเพื่อนได้ปะวะ
フルスケイオス。力がつくな。
มาดิ
でけえぞ。
ตามมาแค่นั้น ถ้ามึงอยากตายอ่ะ
でけえぞ。
มึงอยากตายก็ตามมาแค่นั้นแหละ
これで
โอ้โหแล้ว ตรงนั้นสองคน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยมึงต้องทีมกับกูแล้วมันสองคนนะน่ะ
頑張れ。
มึงยิงใครก็ยิงได้มึงต้องดูหน่อย
いいね。
มึงต้องพันธมิตรกันแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โหโคตรแรง โอ้โหเรียบร้อย แม่งเอ้ย เฮ้ยแต่มันไม่ซ้ำ เฮ้ยรอดได้รอดได้ถ้ามันไม่ซ้ำ แล้ววงไม่บีบแล้ว อ้าวใส่โก้ดิอย่างงี้ รอฮะรอเลย มันเดี๋ยวเจอกูเกิดเดี๋ยวโดนกูกำเนิด กูรอดแน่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 
イラつくな。
โอ้โห โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย